วันนี้มาดูข้าวโพดนะครับ อยู่ข้างๆบ้านพี่ข้างบ้านเขาปลูกนะ ออกฝักมาสวยดีนะครับ มีพื้นที่นิดเดียวก็ปลูกได้นะ เห็นไหมฮะ นี่นะ กำลังเป็น baby corn เลยนะ ข้าวโพดฝักอ่อนนะ ถ้าจะกินตอนนี้ก็น่าจะอร่อยนะ แต่เก็บเป็นฝักแก่ดีกว่านะ นี่นะครับ ออกกันเยอะเลย นี่ฝักใหญ่นะ เห็นไหมครับ ดอกสวยมากนะ นี่นะครับ เห็นไหม เกสรเขาไปผสมกันนะ นี่ ชอบไหม ผมฟูๆเหมือนตุ๊กตานะ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวรอโตต้มกินอร่อยนะ นะครับ โอเค สวัสดียามเช้าที่บ้านสลุงติ่งพัทลุงครับเพื่อนๆ